จังหวัดมุกดาหารวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที นายชัยสิทธิ์สุวรรณโชตินายอำเภอนิคมคำสร้อยพร้อมด้วยนายพิรมเทพคำรามผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ตัวแทนเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารตัวแทนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร จากสภ.นิคมคำสร้อยได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย ในเขตพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารซึ่งได้เกิดวาตภัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายบางส่วนจำนวน ห้า หลังคา คอกสัตว์จำนวน สอง หลังร้านค้าจำนวน สอง หลังและปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหาย หนึ่ง แห่ง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารได้ลงพื้นที่ในเบื้องต้นและก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงในการสำรวจความเสียหายเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป ณัฐวัฒน์ กลางประพันธ์ถ่ายภาพ พิรมเทพคำราม รายงานจากพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร
ถือถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ ส่งเสียงวิ่งหนี อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วดูฮะ หลังคาครับ